ที่ห้องประชุมแตรทอง 3 ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี คณะทำงานกำกับดูแลโครงการท่าเรือสีขาว พื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง ได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยกรมปศุสัตว์ กองทัพเรือ ศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง ผู้ประกอบการภายในท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อประชุมวางแผนการทำลายหมูเถื่อนและขาไก่เถื่อนที่คดีใกล้ถึงสิ้นสุด โดยขณะนี้รอเพียงหนังสือยืนยันจากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในการยืนยันถึงขั้นตอนสุดท้ายในการดำเนินคดี จึงจะสามารถนำไปทำลายได้ ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้ หนังสือดังกล่าวจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ ด้านตัวแทนคณะทำงานโครงการท่าเรือสีขาว พื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าสำหรับเนื้อหมูเถื่อนและขาไก่เถื่อน ทั้งสิ้นกว่า 100 ตู้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือเอกชน โดยเริ่มเน่าเสียแล้วจำนวนหลายตู้ ส่งกลิ่นรบกวนไปทั่วบริเวณท่าเทียบเรือต่างๆ จึงต้องเร่งทำลายสินค้าดังกล่าว สำหรับพื้นที่ที่จะใช้ทำลายเนื้อหมูเถื่อนและขาไก่เถื่อน คือพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี และจังหวัดสระแก้ว โดยวิธีขุดหลุมฝังกลบ คาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการขนย้ายไปทำลายประมาณ 2-3 วัน วันละ 30 ตู้ ซึ่งวิธีขนย้ายจะต้องปิดตู้ดังกล่าวอย่างมิดชิด เพื่อไม่ให้กลิ่นหรือน้ำเสียไหลลงสู่พื้นถนน และจะต้องทำการขนย้ายในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น โดยเบื้องต้นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ทางสายเดินเรือจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายดังกล่าว และในบางส่วนทางกรมปศุสัตว์จะออกค่าใช้จ่ายด้วย และจะไปเรียกเก็บจากผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายในภายหลังต่อไป
ครับในเบื้องต้นตอนนี้เราต้องรอสำนวนนะครับจากทางท่านอธิบดี DSI นะครับจะส่งมาที่ปศุสัตว์นะครับซึ่งได้ประสานงานกันไปล่วงหน้าแล้วก็คือจะประมาณ1อาทิตย์ หลังจาก หนังสือจากท่านอธิบดีพิจารณามาแล้วนะครับก็จะมีการดำเนินการตามแผนซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็จะให้ทางปศุสัตว์นะครับเป็นผู้ดำเนินการกำหนดแผนการทำงานซึ่งคาดว่าจะภายในเดือนกันยายนนี้ครับตู้เนี่ยมีทั้งหมด ของเราเนี่ยในพื้นที่เรามี90ตู้ นะครับ90ตู้แล้วก็มันจะมี ตู้ของจากท่าเอกชนด้วยนะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด2บูเลตก็คือว่า ตู้ที่จะไปทำลายที่สระแก้วนะครับและก็ตู้ที่มีการเน่าเสียเนี่ยคาดว่าจะทำลายที่ตรงบ้านบึงนะครับ
ครับตามแผนที่ได้คุยกับ DSI เนี่ยก็จะมีการเคลื่อนย้ายนะครับเวลากลางคืนนะครับ ไปประมาณเที่ยวละ30ตู้นะครับไปที่สระแก้วนะครับส่วนตู้หมูเน่าขาไก่เน่าเนี่ยประมาณ14ตู้เนี่ยจะไปทำลายที่ศูนย์ของกรมปศุสัตว์ที่นั่นนะครับจะมีพื้นที่ในการทำลายนะครับซึ่งก็จะไม่ก่อให้เกิดมลภาวะสิ่งแวดล้อมกับ บริเวณพื้นที่แถวนั้นครับ
แล้วก็ทางคณะทำงานเราก็จะเข้าไปร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ โดยมีหน่วยงานสนับสนุนของกองทัพเรือนะครับ ซึ่งเป็นทีมปฏิบัติการของทางคณะทำงานท่าเรือสีขาว ไปร่วมบันทึกเทป แล้วก็เป็นพยานด้วยว่ามีการทำลายจริงนะครับ วันนี้เรามีการประชุมแบบไม่เป็นทางการนะครับ ทางสายเรือจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ในส่วนของตู้นะครับ
ก็จะมีบางส่วนที่ทางบริษัทสายเรือที่ยอมรับผิดชอบค่าใช้จ่าย แต่ก็จะมีบางส่วนเนี่ยทางกรมปศุสัตว์เนี่ยจะดำเนินการไปก่อน แล้วเราจะอาจจะเรียกเก็บจากผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายภายหลังครับ